สำบายดีครับพี่น้องป้องไป มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหก เป็นบุญของอีหลา เมื่อ บรมครู หมอลำซิ่ง หมอลำอรวรรณ เพิ่นได้มาหาอีหลาน่าสิอยู่หลังฮ้านเนาะ แล้วก็อีหลาได้มีโอกาสเพิ่นเพิ่นมาพ้อกันสองเทื่อแล้วแต่ก่อนสองเดือนที่แล้วเพิ่นมาพ้อกันตอนนั้นน้องยัง ยังยัง ยังขิงขิงอยู่เนาะยังยังโตน้อยๆมาจาก ป่ามันใหม่ๆตอนนั้นตอนมาอยู่กับพ่อนกใหม่ๆ อีหลายังบ่ทันได้มีออร่า ตอนนี้อีหลาใหญ่ ขายาว อ่ามีแววสิเป็นสาวแล้วความกำลังสิแตกสาว เฮ็ดให้อีหลามีมีออร่ามีสวยขาเริ่มยาวแล้ว แม่อรวรรณอ่อนซ้อนแฮงคือ อ่าอ่อนซ้อนอ่า บุญของอีหลาแหละที่ ที่มีบุญได้มาอยู่นำพ่อจ๋า แล้วก็มี ย่าพัชราหมอลำพัชรา ซึ่งเป็น อ่า ผู้ที่ลำเก่งที่สุดเท่าที่คุณยายเห็นคือลำเก่งที่สุดเทิงเทิงเวทีหมอลำเสียงวิหคนี่เราเป็นคนที่ลำเสียงดีแล้วก็ก่อนลำทุกอย่างเวลาสิลำเป็นพิธีการอิหยังทุกอย่างสิมีสิเห็นแต่แม่พัชราเป็นผู้ ลำเดินเรื่องต่างๆเนาะ เราเป็นคนลำดีอีหลี เพิ่นก็ได้เปรยๆว่าสิให้อีหลาหัดก่อนลำ หัดก่อนลำแบบสั้นๆแบบเป็นทางการในจักหน่อยเอาไว้ถ้าข้ามีคนขอสิได้ให้อีหลาลำ ก็สิเป็น อีกก้าวหนึ่งในการสิพัฒนาอีหลาน้อยให้ขึ้นสู่ อ่าความเป็นหมอลำมืออาชีพ ทีละสเต็ปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยความที่น้องมีงานหลาย งานงานงานหลายแฮง อ่าถ้าสิเอา ก่อนลำยาวๆก็สิเป็นภาระกับอีหลา ให้อีหลาไปทีละทีละขั้นตอน ทีละสเต็ปสเต็ปน่าจะเป็นอ่าลำอวยพรหรือลำอีหยังประมาณนี้แหละลำก่อนสั้นๆจากแม่พัชราเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บรมครูแม่ เอ่อย่าอรวรรณสำหรับอีหลาเพิ่นก็ได้ แนะนำอีหลาต้องฝึกต้องหัดต้องหัดไปซุมื้อ ต้องคอยพัฒนาเจ้าของไปซุเว็น อันนี้เป็น คือคือแต่ละมื้อแต่ละเว็นมันบ่คือเก่าเนาะอีหลาน้อยก็ เพิ่นบอกว่าถ้าลำมื้อแรกอาจสิรู้ว่ามันบ่ม่วนแต่ลำไปลำมาเมื่อเสียง กับก่อนลำกับร้องเสียงกับลำรู้จักคุมสังวาสหมอลำแล้ว ความม่วนมันก็สิเกิดขึ้น เอฟ ซี ก็เลยยิ้มเลยว่า ต่อไปนี้สิได้เห็นอีหลาน้อยซ้อม ซ้อมกลอนลำทางด้านหลังเวที แล้วอีกบ่โดน ถ้าแม่พัชราสอนกลอนลำให้อีหลา อีหลาซึ่งมีพรสวรรค์และพรแสวงอยู่แล้ว มันจะต้องดีแน่นอน มันสิออกมาดีแน่นอนเลยบ่ต้องสงสัยเลยว่าอีหลาสิเฮ็ดบ่ได้ น้องทำได้อยู่แล้ว น้องสิเป็นนางเอก แต่แต่แต่อีกโดนปานใดเฮาก็ค่อยเบิ่งว่าให้อีหลาค่อยเป็นค่อยไปบ่ต้องกดดันอีหลาว่าอยากฟังตัวนั้นตัวนี้อย่าฟ้าวเถอะให้น้องได้มีโอกาส ให้น้องได้มีโอกาสฝึกฝนเจ้าของซะก่อน เพราะว่าสังวาสหมอลำนี่มัน มันค่อนข้างสิต้องต้องเก็บรายละเอียดหลายบ่ซั้นเสียงก็สิสิบ่บ่ม่วนสิบ่สิบ่ดี แต่ละแต่ว่าถ้าถ้าเป็นการฝึกฝนของอีหลาไปเรื่อยๆแต่เฮาก็สิยอมรับว่าให้อีหลาลำแบบฝึกให้เราเห็นบนเวทีด้วยก็ได้บ่เป็นหยังเฮาเฮาก็เฮาน่าสิยอมรับได้ด้วยความรักความความแพงทุกอย่างที่อีหลาเฮ็ดบนเวทีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเบิดทุกอย่าง เป็นการเรียนรู้ของอีหลานำเฮาไปเบิ่งค่ะว่าหน้าที่ที่อีหลาเห็นบรมครู ความบรมครูด้านหมอลำแล้วก็เว้าจาความอ่อนน้อม ความอ่อนน้อมน่ารักอ่อนหวานของอีหลาก็สามารถได้ใจเบิดทุกคนแม้กระทั่งบรมครูยังอ่าอดีตหมอลำแต่ว่าเพิ่นก็เป็นหมอลำตลอดชีวิตแหละว่าแต่แต่ก่อนเพิ่นเคยมีชื่อเสียงโด่งดังแฮงหมอลำอรวรรณแต่นามสกุลฉายานี่คุณย่าบ่จำบ่ได้เฮาไปเบิ่งค่ะว่าอีหลาน้อยกับบรมครูเพิ่นคุยกันหยังกันแหน่แม่พัชราเพิ่นสิเอากลอนอิหยังให้อีหลาเฮาไปฟังไปชมกันเลยค่ะ ขอบคุณคลิปดีๆจากหมอลำพัชราเสียงวิหกนะคะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะเฮ็ดให้อีหลามีโอกาสที่สิก้าวขาไปอีกขั้นหนึ่งที่สิเป็นหมอลำน้อยเป็นตาอ่อนซ้อนแท้พี่น้องถ้าอีหลาลำได้ เอฟ ซี ก็เลยยิ้มเลยว่า ต่อไปนี้สิได้เห็นอีหลาน้อยซ้อม ซ้อมกลอนลำทางด้านหลังเวที แล้วอีกบ่โดน ถ้าแม่พัชราสอนกลอนลำให้อีหลา อีหลาซึ่งมีพรสวรรค์และพรแสวงอยู่แล้ว มันจะต้องดีแน่นอน มันสิออกมาดีแน่นอนเลยบ่ต้องสงสัยเลยว่าอีหลาสิเฮ็ดบ่ได้ น้องทำได้อยู่แล้ว น้องสิเป็นนางเอก แต่แต่แต่อีกโดนปานใดเฮาก็ค่อยเบิ่งว่าให้อีหลาค่อยเป็นค่อยไปบ่ต้องกดดันอีหลาว่าอยากฟังตัวนั้นตัวนี้อย่าฟ้าวเถอะให้น้องได้มีโอกาส ให้น้องได้มีโอกาสฝึกฝนเจ้าของซะก่อน เพราะว่าสังวาสหมอลำนี่มัน มันค่อนข้างสิต้องต้องเก็บรายละเอียดหลายบ่ซั้นเสียงก็สิสิบ่บ่ม่วนสิบ่สิบ่ดี แต่ละแต่ว่าถ้าถ้าเป็นการฝึกฝนของอีหล่าไปเรื่อยๆแต่เฮาก็สิยอมรับว่าให้อีหล่าลำแบบฝึกให้เราเห็นบนเวทีด้วยก็ได้บ่เป็นหยังเฮาเฮาก็เฮาน่าสิยอมรับได้ด้วยความรักความความแพงทุกอย่างที่อีหล่าเฮ็ดบนเวทีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเบิดทุกอย่าง เป็นการเรียนรู้ของอีหล่านำเฮาไปเบิ่งค่ะว่าหน้าที่ที่อีหล่าเห็นบรมครู ความบรมครูด้านหมอลำแล้วก็เว้าจาความอ่อนน้อม ความอ่อนน้อมน่ารักอ่อนหวานของอีหล่าก็สามารถได้ใจเบิดทุกคนแม้กระทั่งบรมครูยังอดีตหมอลำแต่ว่าเพิ่นก็เป็นหมอลำตลอดชีวิตแหละว่าแต่แต่ก่อนเพิ่นเคยมีชื่อเสียงโด่งดังแฮงหมอลำอรวรรณแต่นามสกุลฉายานี่คุณย่าบ่จำบ่ได้เฮาไปเบิ่งค่ะว่าอีหล่าน้อยกับบรมครูเพิ่นคุยกันหยังกันแหน่แม่พัชราเพิ่นสิเอากลอนอีหยังให้อีหล่าเฮาไปฟังไปชมกันเลยค่ะ ขอบคุณคลิปดีๆจากหมอลำพัชราเสียงวิหกนะคะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
ยืดไว้แท้
ยืดต่อมา
อ๋อ
มาจับขอพรมา
มายืดไว้แท้
มาให้แม่กู้เก็บเป้าหัวให้ด้วยนะลูกเอ
ป้าสวัสดีจ้า โอ้้ยอีหลาคนเก่ง
ยมาแล้วมาแล้ว เออ
บ่เห็นสองเดือนนึงเป็นสาวแล้วบัดนี้
<laughs>
บ่เห็นสองเดือนเป็นสาวแล้วอีหลาก็สิปิดเทอมไปลูก
เป็นสาวแล้ว
ใกล้สิปิดแล้วจ้ะ
ใกล้สิปิดแล้วเป็นยังไงว่าหันไปเข้าค่าย
โอ้ยเมื่อยจ้ะ
ม่วนบ่ เมื่อย
เมื่อย <laughs> พักพักอยู่มือหนึงเตี๋ยเป็นว่าพักมือหนึงแดนอ่อน
แดดร้อน
แดดร้อนแห้งอุ้ยร้อนแห้งใครต่ออันนี้มันฝนตกดินมันบ่ร้อนแห้งปานใด
อืมเมียนอยู่มือนี่รู้สึกว่าบ่บ่ฮ้อนเขาซุมือเนาะ
บ่เห็นมื้อเดียวหนึ่งขายาวคือเดียว
ทรงทรงยืดอยู่
เออส่งยืดนะ
เออทรงเป็นสาวขึ้น
อืมเป็นสาวขึ้นป้าโตฮอดปีหน้าสูงกว่าเล่นไก่ได้นี่
<laughs> มื้อนี้อีหลามีโชว์ใหม่บ่
มื้อนี้น่ะอีพ่อยังบ่ทันได้บอก
นี่เอาแสดงว่าบ่ทันมี
แต่ยัง
แสดงว่าบ่ทันมีซั่นคันมีเดี๋ยวอีพ่อก็บอกบ่เซอร์ไพรส์ดอก <laughs> กินข้าวไป
กินข้าวแล้วจ้ะ
เก่งแห้งเก่งหลาย
เก
จ้ะอัน
่ง
อีแม่ยางมานำทางมีผู้ผู้ใดมีตั้งแต่ว่าอยากมาเบิ่งอาอายอยากมาเบิ่งอาอายว่าซั่นโอ้บ่ธรรมดาเด้ออาอาย
มาเบิดทุกจังหวัดเนาะชุมแพก็มา เอราวัณไสแหน่มามาหลายทุกสารทิศเลยอาอายมาไปสันมาถามยาอยู่นี่แหละยาบอกว่าอาอายว่าท่านได้นอนบ่ได้ตื่น มาถามมาเยอะแยะเลยวันนี้
ตั้งแต่อันบ่บ่แม่นตั้งแต่ย่างมาแล้วสายท่านในผู้เฒ่าคุ้มในบ้านด้วยกันเพิ่นมาปูสาดไว้
วันนี้ อืม
บ่แม่นหยังในตั้งท่าตั้งท่าแต่เบิ่งอาอายเห็นแต่ในโทรศัพท์
<laughs>
<laughs> เห็นแต่ในโทรศัพท์ก็จะว่าอยากเห็นตัวจริงอยากเบิ่งอาอายว่านะ
เออ เออ นี่แหละ
อาอายแต่ว่าแต่ว่าแม่ไปเห็นมื้อนี้โอ้ต่างเก่าต่างเก่าหลายอยู่
อาตั้งตั้งขึ้นแล้วก็เกี้ยงขึ้นแมันบ
อืมแม่นเกี้ยงขึ้นพร้อม
่เออแต่ญาญาเบิ่งกับญาก็ว่ามันเกี้ยงขึ้นเป็นสาวขึ้น
คือเป็นสาวแล้ว เป็นสาวขึ้น
ผิวเนียนขึ้นได้นางอาย
คิ้ว
ผิวเนียนขึ้นเออสวยขึ้น
คิ้วสวยขึ้นแหมเออแสดงว่าหนู
หน้า หน้าหน้าก็หน้าก็เนียนหน้าหน้าหน้าเนียน
แสดงว่าหนูเป็นสาวแล้วปีหน้าเป็นสาวค่ะก็นี่
เออหน้าเนียน อ่าหน้ามาใส่ไฟดูนั่นหน้าหน้าเนียนมากหน้าเนียนมากนะหน้าเนียน
เก่งๆลูกเก่งๆตั้งใจเอาอีหลายเก่งอยู่แล้ว
อืมหน้าเนียน
เก่งอยู่แล้ว เจริญไปเรื่อยๆเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆหัดไปเรื่อยๆล่ำก็ได้บ่อึดมีแต่
เนียน ยังสิได้
เก่งๆจังแม่พัด
สิได้สอนในจักก่อนไว้แต่ลำโชว์จักก่อนอยู่
อืมจังแม่พัดจังพ่อนกสอนได้หมดแล้วก็ล่ำล่ำนั่นเอาน้ำแม่พัด
อืม
เอาน้ำแม่
เดี๋ยวสิสอนให้อันนั้นก่อนนั้นเปิดฉากแค่ก่อน
หัด อืมหัดไปแต่น้อยปานนี้ล่ะจังเก่ง หัดไปน้อยๆเฮาหัดไปเรื่อยๆเฮาล่ำทีเดียวเฮาล่ำเทีที่แรกเฮาบ่ทันได้เฮาบ่ทันได้ฮู้ว่าม่วนล่ำไปเรื่อยๆล่ำไปเรื่อยๆ
ต่อไปต่อไป
อืมต่อไปเฮาว่าดูๆแล้วมันก็เก่งเอง จ้ะว่าดูๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิว่าอ๊ะอายลำได้บ่
อืม
ลำโชว์จักก่อนดูลูก เดี๋ยวใช้เวลาว่างมาหาย่าเดี๋ยวย่าจะเอากลอนสั้นๆให้สักกลอนก่อน ให้ไปแต่ลำโชว์เพิ่น
จักหน่อยพวกอันยายๆยายๆติดตามมาเบิ่งเนี่ยก็สิว่า
อืม เอออยาก
อยากเห็นน้องอาอายลำก็สิว่า
ลำเออไว้เนี่ย
<laughs> สิว่าอยากเห็นน้องอาอายลำน้องอาอายต้องอีหลาต้อง
เตรียมเตรียมไว้ให้แล้วเตรียมไว้ให้แล้ว
อีหลาต้องเตรียมตัวปิดเทอมอีหลาเอาเลยก่อนลำนำแม่
แม่น สิเตรียมไว้ให้เตรียมไว้ให้จักก่อนแล้ว
ลำเลย
เตรียมไว้ให้ก่อนให้เรียกไปมีสามก่อนสิให้เรียกว่าสิเอาขึ้นต้นด้วยหยังเดี๋ยวสิให้ฟังเดี๋ยวสิให้ฟังให้เลือกเอา
อันนี้